次の目標はあいつだ。
どうじゃ。
魔力充填、照準ラティオレグナムよし、てい。
どうじゃ。
照準よし。ちょうどいい砲撃訓練だったな。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำไกด์ในการตีบอสกวางระดับโดมินัสให้นะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ 2 ในตารางการจัดอันดับเลยนะครับทุกคน ใครที่อยากจะตีบอสตัวนี้ผ่านนะครับ หรือว่าอยากจะได้แนวทางในการตีบอสตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลองมาดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูกันที่ mechanic ของบอสตัวนี้กันก่อนเลยเนาะ พอรู้ mechanic แล้วเราจะได้รู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือบอสตัวเนี้ยเขาจะสามารถลบ debuff ให้กับตัวเองได้นะ และก็สามารถเพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์ให้กับตัวเองได้ 3 turn นะครับ หมายความว่าถ้าเราเอาตัวโจมตีเวทมนต์มาเล่นเนี่ยก็อาจจะยากหน่อย ดังนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือต้องหาตัวที่โจมตีกายภาพแรงๆมาใช้งานนะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ตัวที่เด่นๆเลยก็จะมีวอลคาน่าแน่นอนนะครับที่เป็นโจมตีกายภาพเนาะ แล้วทีนี้จุดอ่อนของบอสตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าเขาโดนโจมตีด้วย skill ธาตุน้ำครบ 8 stack นะครับบอสจะติด stun แบบไม่มีเงื่อนไขนะ ดังนั้นเราเลยจำเป็นต้องมีตัวละครธาตุน้ำหรือต้องใช้ skill ธาตุน้ำเนี่ยมาเล่นเยอะๆหน่อยเนาะเพื่อที่จะทำให้มันครบ 8 stack ได้ไวๆนะครับทุกคน และทีนี้จุดที่ต้องระวังเนี่ยก็คือตอนที่บอสเหลือเลือด 35% สุดท้ายนะครับเขาจะเผาไหม้ตัวเองนะซึ่งเราไม่สามารถลบสถานะนี้ออกได้นะครับแล้วก็ถ้าเราโจมตีธาตุไฟใส่บอสครบ 3 stack เนี่ยเขาจะระเบิดพลังออกมาแบบแรงมากๆนะทีเดียวเราอาจจะตายหมดตี้เลยก็ได้นะครับทุกคน ดังนั้นวิธีการเลี่ยงที่ดีที่สุดก็คืออย่าเอา skill ธาตุไฟหรือตัวละครธาตุไฟเนี่ยมาเล่นกับบอสตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับการที่เรายิ่งไป buff ให้บอสมันเก่งมากขึ้นเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือถ้าเราเอา skill ธาตุไฟมาโจมตีใส่บอสตัวนี้ แล้วบอสมันติดสถานะเผาไหม้เนี่ยแทนที่จะเป็นการลดเลือดลงเรื่อยๆ แต่จะเป็นการ heal ให้กับบอสตัวนี้แทนนะคือบอสเขาจะสามารถ heal แล้วก็เด้งเลือดของตัวเองได้เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะ heal ไม่แรงมากนัก แต่มันก็จะทำให้เราเล่นได้ยากมากขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเลี่ยง skill ธาตุไฟหรือตัวละครธาตุไฟได้ก็จะดีมากๆนะอันนี้ก็จะเป็น mechanic สำคัญเลยในการสู้กับบอสตัวนี้นะครับแล้วก็ที่เราต้องระวังเนาะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าบอสเขาแพ้ทางธาตุน้ำเนาะแล้วก็มีวิธีการเลี่ยงยังไงนะครับเรามาเตรียมตัวกันว่ามีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างที่จะทำให้เรามีโอกาสชนะบอสตัวนี้ได้ง่ายมากขึ้นเนาะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการจัดทีมตัวละครนะครับแน่นอนว่าต้องมี damage กายภาพสัก1ตัวนะครับแล้วก็มี heal นะครับอันนี้เลี่ยงไม่ได้เลยเพราะ skill บอสแรงมาก แล้วสุดท้ายแนะนำว่าเป็นน้องหลันหัวนะครับเพราะว่าน้องเป็นธาตุน้ำเนาะแล้วก็ skill น้องสามารถโจมตีต่อเนื่องใส่บอสได้บ่อยมากๆนะก็เลยจะเก็บ8 stack ได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็น้องเป็นตัวสี่ดาวที่ออกเยอะมากเนาะเราสามารถทำ5ดาวได้ ง่ายๆเลยพอน้อง5ดาวเนี่ยน้องจะโกงมากนะไม่ใช่แค่กับบอสกวางนะแต่กับหลายๆคอนเทนต์เลยนะครับผมดังนั้นแนะนำว่าควรจะมีหลันหัวติดทีมมาด้วยเนาะและก็อย่าลืมนะครับทำทุกตัวละครให้เป็นเลเวล80นะเพราะว่าแค่เลเวล80เนี่ยก็ผ่านยากแล้วนะครับทุกคนดังนั้นเอา80ทุกตัวจะชัวร์ที่สุดนะทีนี้พอเรามีตัวละครมีเลเวลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับจะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นก็คืออุปกรณ์สวมใส่นะอันนี้เป็นอันดับที่1ที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเลยนะครับผมแนะนำว่าทุกชิ้นนะครับตั้งแต่อาวุธเซตของเครื่องประดับและก็เซตของอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยควรจะใส่เป็นระดับสุดหายากขึ้นไปนะครับแต่ว่าดีสุดเลยคือจะเป็นระดับตำนานนะตำนานเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆรีบเนาะอยากจะลองมาเล่นให้ผ่านก่อนใครเพื่อนอะไรแบบนี้เอาซักระดับสุดหายากก็พอนะครับแล้วก็ทุกชิ้นนะครับผมแนะนำเนาะว่าควรจะตีบวก15ขึ้นไปนะครับจะดีมากแล้วไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะแต่ทุกตัวเลยในทีมของเราไม่ว่าจะเป็นตัว support นะครับผมหรือว่าตัว sup damage ก็ตามนะพวกนี้ควรจะหาอุปกรณ์ระดับสุดหายากมาใส่ให้ครบก่อนแล้วก็ขัดเกลาขึ้นไปให้ถึงบวก15ให้ได้ทุกชิ้นเนาะจะผ่านได้ง่ายขึ้นมากๆนะแล้วก็จะได้ไม่ตายในทีเดียวด้วยแล้วทีนี้ในส่วนของการ rank up นะครับหรือว่าการอัพดาวอุปกรณ์เนี่ยผมมองว่าถ้าทำได้ก็ดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนักนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นผลมากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับการขัดเกลาเนาะการขัดเกลาเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าการ rank up เนี่ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะแต่เราอาจจะค่อยทำทีหลังก็ได้นะอันนี้อาจจะยังไม่จำเป็นต้องรีบเนาะแต่ถ้าทำได้มันก็ดีแหละrank up ให้เต็ม5ดาวไปเลยมันก็ช่วยให้เรามีค่า status ที่สูงมากขึ้นและก็เอาตัวรอดได้ดีมากขึ้นเนาะโอเคทีนี้พอเราเตรียมอุปกรณ์ครบทุกชิ้นเป็นบวก15เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นสุดหายากขึ้นไปได้ทั้งหมดทุกตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่มีผลมากๆเหมือนกันนะครับก็คือการอัพเลเวล skill นั่นเองไม่ใช่ skill ใช้งานนะแต่ว่าเป็น skill ติดตัวของตัวละครนั้นๆเนาะ skill พวกนี้เราสามารถอัพเลเวลได้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะตันที่เลเวล10นะครับทุกคนถ้าเราอยากจะทำ damage ได้แรงมากขึ้นนะครับหรือให้ตัวละครนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งาน skill มากขึ้นก็ควรจะอัพเลเวลพวกนี้ให้ไปถึงสักเลเวล9นะทุก skill เลยนะครับเพราะว่าถ้าจะอัพขึ้นไปถึงเลเวล10เนี่ยมันจะใช้ของเยอะหน่อยเนาะอันนี้เราอาจจะเอาไว้ก่อนก็ได้ก็อัพทุก skill ให้กลายเป็นเลเวล9นะจะผ่านได้ง่ายขึ้นมากแต่ของผมเนี่ยยังไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่นะครับก็เลยเอาไว้แค่นี้นะครับแล้วก็อัพแค่ตัวเดียวเนาะถ้าเพื่อนๆอยากผ่านได้ง่ายกว่าผมนะครับก็ควรจะอัพเลเวล skill พวกนี้ขึ้นไปเป็นเลเวล9เนาะแล้วทีนี้อย่างสุดท้ายนะครับนอกจากการอัพเลเวล skill แล้วก็คือการเลือกหา skill พิเศษมาใช้งานนั่นเองแน่นอนว่าบอสเนี่ยแพ้ทางธาตุน้ำเนาะเราเลยจำเป็นต้องใช้ skill ธาตุน้ำเยอะๆนะครับเป็นไปได้ควรจะให้ทุกตัวละครมี skill ธาตุน้ำติดมาด้วยนะครับอย่างเช่นวอคาน่าเนี่ยผมก็ใส่เป็นดาบปะทะวารีมาเนาะคือถ้ามี skill อื่นอีกเนี่ยเราอยากจะใส่เพิ่มเข้ามาก็ได้เนาะอันนี้ยิ่งดีเลยตัวที่2เนี่ยผมก็มีนะครับมีสอนเวทธาตุน้ำอยู่อันนึงนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายน้องหลันหัวเนี่ยยิ่งจำเป็นต้องมีเลยนะครับมีธาตุน้ำสัก 1-2 skill ก็จะดีม มากๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราต้องใช้ skill ธาตุน้ำทั้งหมดเลยนะครับทุกคนอย่างน้อยๆเราก็ควรจะมี skill อื่นที่เอาไว้ buff เอาไว้ heal บ้างเนาะอย่างอันนี้ก็เอาไว้ลด cooldown ของ skill เพื่อนในทีมได้นะครับแล้วก็น้อง heal เนี่ยก็จะมี heal หมู่แล้วก็ heal เดี่ยวด้วยก็ให้ติด skill อื่นมาด้วยก็จะดีนะครับเพื่อให้สามารถ buff หรือว่าเอาตัวรอดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เนาะเราจะไปใส่ damage เป็นธาตุน้ำทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็ยากอยู่นะครับผมโอเคทีนี้ในส่วนของ skill ธาตุน้ำเนาะเผื่อเราสุ่มไม่ได้นะครับมันมีวิธีการ craft อยู่นะให้เราเข้ามาที่ห้องสมุดนะครับแล้วก็เข้ามาที่ skill ในส่วนของผสมเนี่ยเราสามารถผสมดาบธาตุน้ำอันนี้ได้นะครับทุกคนซึ่ง skill เนี่ยคือดีมากๆแล้วก็ craft ไม่ยากด้วยเราแค่ต้องมี skill ดาบอันนี้นะครับเราไปสุ่มในตู้กาชามาก็ได้แค่1อันนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอัพขึ้นไป rank 5ด้วยแค่ใช้ระดับธรรมดาใบเดียวนะครับแล้วก็มีสอนเวทธาตุน้ำเนาะก็เอามาอีก1ใบนะครับผมจากนั้นเราก็ไปฟาร์มอัญมณีของธาตุน้ำมานะครับแค่นี้เราก็สามารถ craft การ์ดใบนี้ออกมาใช้งานได้เลยนะโอเคทีนี้พอเราเตรียมของทุกอย่างที่ผมได้แนะนำไปก่อนนะเนี่ยมาครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสมมติว่าอุปกรณ์เราก็บวก15ทุกชิ้นแล้วนะครับมี skill ธาตุน้ำ skill heal skill buff ทำ damage นะครับตัวละครเลเวล80ครบเรียบร้อยทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองมาตีบอสดูกันได้เลยนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะสามารถชนะให้ทุกคนดูได้หรือเปล่านะแต่ว่าก็จะแนะนำเป็นไกด์ให้ละกันนะครับ turn แรกเนาะถ้าเพื่อนๆมีวอคาน่าเนี่ยจะดีหน่อยตรงที่ถ้าน้องโยนระเบิดไปแบบเมื่อกี้นะครับมีโอกาสที่จะทำให้บอสเนี่ยติด stun ได้เนาะถ้าสมมติว่า turn แรกบอสไม่ติด stun แล้วบอสสวนมาเราตายผมก็แนะนำให้รีใหม่เนาะรีไปจนกว่าเราจะสามารถยืนไหวนะครับไม่โดนบอสตีตายตั้งแต่ turn แรกๆนะถ้าสามารถทำได้เนี่ยมันก็จะไปต่อได้นะครับทุกคนแล้วทีนี้พอผ่านช่วงเริ่ม turn มาเสร็จแล้วเนาะถ้าบอสโดนติด stun หรือไม่ติดแบบนี้ก็ตามเรายืนไหวเราก็เล่นมือไปก็ได้เนาะเลือกใช้ skill เอาตามจังหวะที่เราคิดว่าน่าจะเล่นได้เนาะตาม combo นะครับพยายามทำให้ stack ของบอสเนี่ยมันครบ8 stack นะบอสจะได้ติด stun เรื่อยๆนะครับทุกคนอันนี้เราก็ต้องลองเล่นดูก่อนเนาะแล้วก็ลองหาจังหวะในการเล่นดูเอาแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ผมจะลองเปิด auto ไปเลยละกันนะครับเพราะส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าเราสามารถ auto ผ่านได้อะถึงจะสบายที่สุดเนาะถ้าจะให้เล่นมือจนกว่าจะเอาชนะบอสได้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะดังนั้น auto ไปเลยนะครับผมมาดูกันว่าทีมของผมจะเล่นยังไงนะนี่นะครับสังเกตนะครับว่าทุกครั้งที่บอสโดนโจมตีธาตุน้ำเนี่ยเขาจะมี stack ตรงนี้นะครับเพิ่มมากขึ้นนะเห็นไหมเมื่อกี้โดนธาตุน้ำก็เพิ่มขึ้นเป็น5 stack แล้วนี่โดนธาตุน้ำก็เป็น6นะครับ ด้วยความสามารถของน้องหลันหัวเนี่ยเขาจะโจมตีธาตุน้ำแบบตามการโจมตีของเพื่อนไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนโจมตีไปทีนึงน้องเขาก็จะโจมตีตามไปทีนึงนะครับทำให้บอสเนี่ยติด stack ไวมากๆเนาะแป๊บเดียวเนี่ยก็ครบ8 stack แล้วนะครับผมโอเคแล้วทีนี้พอจบ turn เนาะก่อนที่จะได้ทอยลูกเต๋าใน turn ที่2นะครับน้องวอคาน่าก็จะโยนระเบิดใส่อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งถ้าติด stun ได้ก็จะดีมากแต่ถ้าไม่ติดเราก็ต้องไปลุ้นว่าเราจะรอดจาก skill ของบอสหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้ถือว่าผมโชคดีเนาะที่ บอสติด stun 2รอบเลยนะครับทุกคนก็เลยสามารถเอาตัวรอดไปได้อีก turn หนึ่งนะแต่เราก็มาดูกันนะครับว่าใน turn ที่2นี้จะรอดหรือเปล่าเนาะวาคาน่าก็ได้ ultimate พอดีนะครับใส่แว่นยิงปืนใหญ่นะตอนนี้เลือดบอสก็ใกล้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับทุกคน
照準よし。跡形も残さん。
โอเค จบ turn ที่3นะครับแต่ว่า turn นี้ติดไหมไม่ติดนะครับนี่แหละมันจะซวยตรงนี้แหละถ้าบอสโจมตีเราแล้วเราตายนะครับทุกคนบอกเลยว่าซวยแล้วก็ต้องรีใหม่นะ โอเคยืนไหวนี่แหละ skill แรงนะครับตุ้ม รอดนะครับทุกคนถ้าเราทำอุปกรณ์มาดีเนาะทุกตัวละครบวก15นะครับแบบนี้มันจะสามารถยืนไหวได้นะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมเนาะเราจะได้ไม่โดน skill ของบอสตายนั่นเอง
跡形も残さん。
แต่ว่าก็ต้องระวังนะตอนที่บอสเหลือเลือดประมาณ 35% นะตอนนั้นเนี่ยบอสจะโจมตีแรงมากนะครับนี่ไงอย่าตายนะครับแค่ตัว damage ผมอย่าตายแค่นั้นก็มีโอกาสรอดเพราะว่า ulti มาแล้ว ulti ของน้องเลจีน่านะครับมี heal ทั้งตี้เนาะก็มาลุ้นว่าผมจะยังยืนไหวไหมนะครับแล้วก็ด้วย ulti ของน้องเนี่ยเลือดจะเด้งมาเยอะหรือเปล่าโอเค heal มาแล้วโอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้ผมลืมสังเกตนะครับน้องรันหัวน่าจะโดนเผานะแล้วก็ตายไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีตัวใช้ skill ธาตุน้ำทำให้บอสติด stun แล้วนะเริ่มลำบากแล้วนะครับทุกคน ติด stun โอ้โหไม่ติดด้วยเหลือเลือด 35% ด้วยซวยแล้วครับผมตอนนี้ แล้วก็ฟันธาตุน้ำไป2 stack นะครับแรงมาก heal ขึ้นมาอีกครับผมแต่ว่าถ้าบอสได้เล่นเนี่ยบอสน่าจะระเบิดนะนี่ไงเพิ่งพูดไปนะครับทุกคนนี่แหละคือ skill ที่แบบแรงมากๆเลยนะของบอสนะครับถ้าบอสเหลือ 35% เนาะเราก็ต้องระวังนะครับคือถ้าจังหวะดีๆเนี่ยบอสจะไม่ได้ใช้ skill เนาะแล้วก็ถ้าบอสมันติด stun ด้วยเมื่อกี้น่าจะสามารถผ่านได้นะเดี๋ยวผมขอลองให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะทุกคนเผื่อว่าจะเจอจังหวะดีๆเนาะแล้วก็สามารถผ่านตัวนี้ได้นะครับผมคือตอนนี้เรื่อง damage ของทีมผมไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่า damage แรงมากๆนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของการยืนนะเนี่ยอันนี้คือถ้ามันแรงมากๆแบบนี้เราก็รีใหม่นะครับทุกคนถ้าตัว damage ตายหรือมีตัวใดตัวหนึ่งตายไปเนี่ยในช่วงแรกๆเนาะมันก็จะผ่านได้ยากนะอันนี้ติด stun ก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้อีกหนึ่ง turn เนาะแบบนี้ก็สามารถไปต่อได้ ถ้าเราเล่นมือเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราสามารถเลือกได้เนาะว่าจะใช้ skill แบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนแต่เวลาเรา auto อ่ะลูกเต๋าตรงเนี้ยนะครับเขาจะไม่ใช้ค่าพลังสะสมให้เนาะทำให้บาง skill เนี่ยมันจะไม่ใช้งานใน turn นั้นทั้งที่สามารถใช้งานได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของการเปิด auto นะถ้าเราเล่นมือเนี่ยน่าจะผ่านได้ง่ายกว่านี้อยู่แล้วนะครับ
跡形も残さん。
次の目標はあいつだ。
โอเค turn 2บอสติด stun อีกแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้อีก turn หนึ่งเดี๋ยวทีนี้ผมจะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้า turn นี้ไม่ผ่านเนาะเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆดูนะครับรีจนกว่าจะเจอรอบที่ผ่านได้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตัดมาให้ทุกคนดูเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยดูกันเพลินๆนะครับดูเป็นแนวทางได้เนาะว่าเนี่ยมันสามารถเล่นแบบไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับ trick ในการตีบอสตัวนี้เนาะถ้าได้แนวทางไปแล้วมีของพร้อมแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะสามารถผ่านกันได้ไม่ยากนะครับและก็สุดท้ายนี้อย่าลืมนะใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ Kyrie and Terra Eternal เนาะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะครับผมมีให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS Android และก็เวอร์ชัน PC ด้วยเนาะเวอร์ชัน PC เนี่ยภาพจะสวยมากๆเลยนะใครชอบเล่นลื่นๆภาพสวยๆนะครับโหลดแบบ PC มาเล่นได้เลยเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามข่าวสาร หรือว่าอยากจะได้โค้ดใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord อย่างเป็นทางการของ Kyrie and Terra ได้เนาะเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับยังไงก็ลองแวะมาเล่นเกมนี้ด้วยกันเยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
照準よし。
どうじゃ。これが奥義水球じゃ。それ。どうじゃ。
跡形も残さん。
どうじゃ。
次の目標はあいつだ。
どうじゃ。
跡形も残さん。
どうじゃ。
続けていくぞ。
どうじゃ。
照準よし。
どうじゃ。それ。どうじゃ。
跡形も残さん。
どうじゃ。
次の目標はあいつだ。
どうじゃ。
魔力充填、照準ラティオレグナムよし。テイ。
どうじゃ。
照準よし。跡形も残さん。
どうじゃ。
ちょうどいい砲撃訓練だったな。